วันนี้ผมคิดว่าจะพาทุกท่านไปอัปเดตร้านค้า Duty Free Arrival นะครับที่น่าจะปิดไปหลายร้านแล้ว และในช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้าไทยค่อนข้างเยอะนะครับ ไปชมบรรยากาศกันครับ เข้ามาแล้วที่โถงสายพานรับกระเป๋านะครับทุกคน จุดนี้นะเป็นจุดแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูคือร้าน Duty Free ที่เป็น kiosk เดิมนะครับ อยู่ระหว่างสายพานที่ 8 กับ 9 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับสายพานที่ 8 นะครับ มีเที่ยวบินมาลงจากลุฟตันซ่านะครับมิวนิกนะครับ กับสายพานที่ 9 นะทุกคนจากเทลอาวีฟนะโซนยุโรปนะครับ อิสราเอลแอร์ไลน์นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เดิมนะครับตรงพื้นที่ดำๆนะฮะเคยเป็น kiosk ของ Duty Free มาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือโล่งแล้วก็มีเก้าอี้มาวางตั้งไว้แล้วนะฮะ พูดเลยว่าช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้นะครับ เที่ยวบินจากทั่วโลกจะหลั่งไหลมาที่ไทยกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วสายพานก็จะมีการเปิดใช้งานเกือบทุกสายพานเลยนะครับ ผมตัดสินใจเดินอ้อมสายพานรับกระเป๋าหมายเลข 9 นะครับ ไปต่อข้างหน้านะฮะนี่คือเพียงจุดแรกเท่านั้นนะครับ จุดต่อไปนะครับ จะเป็นพื้นที่ตรงกลางหน่อย แล้วก็เป็นร้านใหญ่ ๆ นะฮะ นี่ทุกคนสายพาน 11 จากอิสตันบูลนะครับ ช่วงนี้ยุโรปมาก็ค่อนข้างถี่นะ ช่วงบ่ายนะครับ ดังนั้นบรรยากาศในโถงก็จะเต็มไปด้วยผู้โดยสารทรงฝรั่งเยอะเลยฮะ จุดต่อไปของ Duty Free International Arrival Duty Free Shop นะครับ อยู่ข้างๆสายพานที่ 11 นี้เองนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลประมาณนี้ฮะข้างหน้าของ Exit B-Boy นะครับ และตรงนี้ก็จะมีการนำเก้าอี้โซฟานะครับ มาวางตั้งให้บริการผู้โดยสาร ซึ่งเราเคยมาถ่ายจุดนี้ไปแล้วนะครับ เป็นจุดใหญ่พอสมควรนะครับ โล่งโถงนั่งสบายพักผ่อนกันได้ช่วงรอกระเป๋านะครับ จริงๆ จุดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่เป็นร้าน Duty Free ขาเข้าที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร แล้วก็อยู่ระหว่างสายพาน 11 กับสายพาน 12 นะครับ เดินตรงไปตามผู้โดยสารก็จะเจอ Exit B-Boy ได้ง่ายๆนะครับสายพาน 12 นะครับ ญี่ปุ่นมาแล้วนะการบินไทยนะฮะ TG 645 นะครับยินดีต้อนรับครับ ผมพูดเลยว่าช่วงที่ผมเดินอยู่ในโถงสายพานรับกระเป๋านะครับ ผ่านสายพานรับกระเป๋าหมายเลขต่างๆนะครับ มีเที่ยวบินหลากหลายมากๆนะครับสายพาน 14 ฮ่องกงกับฮานอยนะครับ ทั้งเวียด Travel แล้วก็ TG นะครับ สายพาน 15 โอซาก้ากับคุนหมิง มาจากหลายเมืองมากๆนะครับ และผู้โดยสารก็เริ่มหนาตาขึ้นในโถงแบบนี้ฮะ จุดต่อไปนะครับ จุดที่ 3 จุดที่ 4 นะครับ อยู่ใกล้ๆกับสายพาน 16 นะครับ ซึ่งเดินทางมาจากซาอุดีริยาดนะครับ กับนาโกย่าและอิโชนาโกย่าลินชอนเลยนะของ AirAsia X นะครับ ในอนาคต AirAsia X อาจจะใช้ฐานการบินที่เปลี่ยนไปใช้ดอนเมืองแทน Suvarnabhumi แล้วนะครับเราติดตามกันต่อไป แต่ตอนนี้ XJ จาก AirAsia X ยังใช้อยู่นะฮะ และข้างหน้านี่เองผมลองช็อตไปเลยนะ คือจุดของร้าน Duty Free นะครับ Arrival นะครับ จุดนี้นะครับฝังเข้าไปในตัวผนังแบบนี้นะฮะ มีการให้ข้อมูลว่าเป็นพื้นที่รอการปรับปรุงนะ Future Project ซึ่ง จากภาพก็จะเห็นเป็นพื้นที่อำนวยความสะดวกอะไรต่างๆนะ แต่เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆที่นี่บ้าง ส่วนด้านในนะคือโล่งกว้างแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่เคยมารับสินค้าสั่งจองนะครับ จากชั้น 4 นะครับ ตรงนี้เป็น Collection Point เดิมนะครับ ที่ให้เป็นพื้นที่ให้ผู้โดยสารมารับสินค้าที่สั่งจองไว้ที่ชั้น 4 นะ ก็โล่งกันยาวๆแบบนี้เลยฮะ เดินกันไปต่อทุกคนสายพาน 17 โดฮาและโตเกียวฮาเนดะนะครับ ของการบินไทยกับกาตาร์นะครับ มีผู้โดยสารจากญี่ปุ่นนะ <laughs> ช่วงหลังๆนี่ค่อนข้างหนาตามากขึ้นนะครับ เนื่องจากเที่ยวบินญี่ปุ่นในช่วงบ่ายๆก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่ผมเดินมาถึงสายพาน 19 ก็เป็นโตเกียวฮาเนดะอีกแล้วนะครับ จาก ANA นะครับ คนละสายการบินนะครับ แต่ก็ฟินไม่แพ้กันนะครับ แต่ข้างหน้าทุกคนร้านค้า International Arrival Duty Free Shop นะครับ จะอยู่ระหว่างสายพานที่ 20 นะ อันนี้มาจากฮานอยกับ สิงคโปร์นะครับ กระเป๋ามาเร็วมากนะ กระเป๋ามาเร็วมากอ้อขึ้น rush bag แล้วด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ เราไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ พื้นที่ของ Duty Free Shop เดิมนะครับ จากเดิมที่เป็นร้านใหญ่ๆ ตั้งแต่เสาตะกี้นะครับ จนไปถึงผนังสีเขียวข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานในการให้ผู้โดยสารได้พักผ่อนนะครับ คล้ายกับ Duty Free ฝั่งสายพาน 14 นะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะได้ความโล่งกลับคืนมานะครับ จากเดิมที่เคยเป็นร้าน Duty Free ระหว่างสายพาน 20 กับ 21 นะครับ โล่งประมาณนี้นะครับอ้อ21 มาจากสิงคโปร์นะครับ แต่จริงๆ ตอนนี้กรุ๊ปทัวร์จีนก็เริ่มมาแล้วนะ <laughs> เริ่มมาแล้ว ในภาพรวมนะครับ ร้านค้า Duty Free ในโถงสายพานและกระเป๋ามีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู Duty Free ที่อยู่ก่อน Passport Control กันหน่อยฮะ ว่าบรรยากาศเป็นไงกันแล้วบ้างนะ พื้นที่นี้นะครับอยู่ข้างหลัง Passport Control แล้วนะครับ จะเป็นจุดแรกที่ผมพามาดูนะ อยู่ตรงด้านหน้า gate EA ไข่นะครับทุกคน ตรงนี้เป็น Perfume and Cosmetic แบบยาวๆ กว้างๆ แต่ตอนนี้นะครับเหลือพื้นที่โล่งๆนะครับ ยังไม่มีการแปะป้ายใด ๆ นะครับ ว่าจะมีการนำพื้นที่นี้ไปใช้ทำสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรนะฮะ แต่สิ่งที่เห็นตอนนี้เพิ่มเติมนะทุกคนคือจะมีการปรับปรุงพื้นที่ห้องน้ำนะครับ ในส่วนของ gate หรือข้างใน gate ต่างๆ หลายจุดมากๆรอติดตามชมกันด้วยนะฮะ ถือว่าร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่มากๆ นี่คือร้านแรกของโซนก่อนถึง Passport Control หลังจากออกมาจาก gate นะครับ เจอทางแยก Intersection ฝั่งทิศตะวันตก เราก็จะเจออีกร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น International Arrival Duty Free Shop นะครับ ซึ่งปิดไปแล้วนะครับ อยู่พื้นที่นี้ ตรงนี้คือเป็น gate G นะครับทุกคน อยู่พื้นที่นี้เลย โล่งโถงแบบนี้พื้นร้านเดิมจะเป็นร้านขายทั่วไป Duty Free ในภาพรวมนะครับ มีแอลกอฮอล์นะครับ มี เครื่องดื่ม มีขนมนะครับ อยู่ใกล้ๆกับปากทางออก gate G นะฮะ จุดที่ 3 นะครับ ก่อนถึง Passport Control นะครับ ก็คือจุดที่อยู่ข้างๆกับปากทางเข้า International Arrival หมายเลข 3 นะครับ โซนนี้นะครับ จะเป็น pattern คล้ายกันครับ ก็คือจะมี Duty Free นะครับ ขาเข้านะครับ ขนาบข้างกับปากทางเข้าของ International Arrival อยู่ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็คือปิดไปทั้งหมดแล้วนะครับ โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจในอนาคตจะมีการทำเป็นจุดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะ และเช่นเคยครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ขนาบข้างปากทางเข้า International Arrival หมายเลข 3 นะครับ ก็คือจุดนี้นะฮะ โล่งเหมือนกันครับ ซึ่งพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่ขาย perfume and cosmetic lacquer liquor <laughs> ไม่ใช่ lacquer นะฮะ liquor tobacco ต่างๆนะฮะ โล่งเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นร้านค่อนข้างใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ และแล้วเราก็เดินมาถึงจุดถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นร้าน International Duty Free นะครับ Arrival นะครับ ที่อยู่ปากทางเข้า International Arrival หมายเลข1นะครับ ทางเข้าตมหมายเลข1ก็จะโล่งประมาณนี้นะฮะ โอ้ลูกเรือ ผมไม่แน่ใจ จอร์แดน กาตาร์หรืออิสราเอลเอ่ย นี่พื้นที่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็น Duty Free นะครับ ขาเข้านะครับ ขนาบข้างกับทางเข้าตมหมายเลข1เป็นร้าน Duty Free นะครับ ที่ตอนนี้ปิดไปแล้วเช่นกันนะครับ และ pattern เดียวกันนะครับ ร้าน Duty Free จะมีการขนาบข้างทางเข้าตมนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ทางเข้าตมหมายเลข1แล้วนะทุกคน ร้านนี้นะครับ pattern คล้ายกันมากนะครับ ปิดยาวนะครับ อาจจะดูมืดสักนิดหน่อยข้างในเขาไม่ปิดไม่เปิดไฟเลยนะ ก็จะมีไฟเลี้ยงด้านนอกนิดหน่อยนะครับ ดูโล่ง <laughs> ดูโล่งมากหลังจากที่มีการส่งคืนพื้นที่แล้วนะฮะ เราเดินผ่านไปแล้วนะครับประมาณ 11 จุดนะครับ มี 5 จุดที่อยู่ ภายในโถงสายพานรับกระเป๋านะครับ และอีก 6 จุดนะครับที่อยู่ก่อน Passport Control นะครับ เหลืออีกจุดสุดท้ายนะครับทุกคนอยู่บริเวณทางออกของ gate C Cat แมวนะฮะ เราตามไปดูกันฮะ เราเดินมาจนถึง International Arrival Gate C Cat แมวนะครับ ซึ่งโซนนี้นะครับยังเหลือร้าน Duty Free Arrival เดิมนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศว่าโล่งขนาดไหนนะฮะ โล่งมาแล้วฮะ <laughs> จังหวะผู้โดยสารเดินออกสวนผมไปพอดีนะฮะ จุดนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับ Domestic นะครับ เที่ยวบินเปลี่ยนเครื่องนะครับภายในประเทศนะฮะ แล้วก็ร้าน Duty Free เดิมนะครับ จะอยู่ตรงปากทางของ gate C Cat แมวแบบนี้นะฮะ Duty Free เดิมที่นี่ขายสินค้าหลายอย่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้โล่งมากๆถือว่าเป็นร้านใหญ่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะฮะ โล่งสุดๆไปเลยนะครับ ข้างหน้าจะเป็น Domestic Connecting Flight นะครับ เดินตรงมาเปลี่ยนเครื่องตรงนี้ได้ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้รอดูเหมือนกันครับ ว่าต่อไปอนาคตจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมบ้างนะฮะ ร้านค้า Duty Free Arrival International ทั้งหมดนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิในตอนนี้ ปิดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่งคืนพื้นที่ให้กับทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเห็นโล่งๆในหลายจุดนะครับ บางจุดก็เอาไปทำพื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารแล้วนะครับทยอยทำส่วนบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ก่อนที่จะเดินทางถึง International Arrival ของ Immigration หรือ Passport Control นะครับ ก็ยังคงเป็นพื้นที่โล่งอยู่นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบการอัปเดตคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ Enjoy Thailand เช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับ